4 ขั้นตอนการขอสินเชื่อบ้านกับธ.อ.ส.สวัสดีครับผมอาจารย์ทัศน์นายธนาคารประจำบ้านวันนี้จะมาแชร์บทความดีๆเกี่ยวกับการยื่นกู้ขอสินเชื่อนะครับข้อมูลมาจากเว็บไซต์ gsbank.co.th ของธนาคารธ.อ.ส.นะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับการขอสินเชื่อเกณฑ์การอนุมัติสินเชื่อผู้สมัครสินเชื่อต้องมีอายุ 20 ปีขึ้นไปโดยสามารถเลือกระยะเวลาผ่อนชำระได้สูงสุด 40 ปีทั้งนี้เมื่อนำอายุของผู้สมัครมารวมกับระยะเวลาการผ่อนชำระหนี้แล้วจะต้องไม่เกิน 70 ปีหรือ 75 ปีแล้วแต่กรณีนะครับ ขั้นตอนการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อข้อ 1 ยื่นคำขอสินเชื่อที่สาขาธนาคารท่านสามารถยื่นคำขอสินเชื่อพร้อมเอกสารประกอบได้ที่สาขาธนาคารที่ท่านสะดวกหรือช่องทางออนไลน์พนักงานจะพิจารณาสินเชื่อเบื้องต้นจากข้อมูลการสัมภาษณ์และเอกสารของท่านเช่นรายได้ค่าใช้จ่ายครอบครัวหนี้สินอื่นๆเพื่อประเมินความสามารถในการผ่อนชำระของท่านนะครับ ข้อ 2 สรุปวิเคราะห์และนำเสนอคำขอสินเชื่อพร้อมเอกสารประกอบเพื่อรอการพิจารณาอนุมัติเมื่อพิจารณาแล้วว่าท่านมีความสามารถในการผ่อนชำระเงินงวดได้ตามวงเงินที่ยื่นขอสินเชื่อไว้พนักงานจะส่งเรื่องต่อให้พนักงานประเมินหลักทรัพย์โดยจะมีเจ้าหน้าที่จากบริษัทประเมินราคาหลักทรัพย์ติดต่อท่านเพื่อนัดหมายเข้าไปประเมินมูลค่าหลักประกันตามวันและเวลาที่ท่านสะดวกภายใน 3 วันทำการหลังจากที่ท่านได้ยื่นใบคำขอสินเชื่อแล้ว หลังจากนั้นพนักงานสาขาจะทำการบันทึกข้อมูลลงในระบบตามการสัมภาษณ์และเอกสารของท่านเช่นรายได้ค่าใช้จ่ายครอบครัวหนี้สินอื่นๆเพื่อส่งให้ผู้อนุมัติสินเชื่อพิจารณาต่อไปโดยพิจารณาจากวัตถุประสงค์ในการขอสินเชื่อเช่นซื้อที่ดินอาคารซื้อห้องชุดไถ่ถอนจำนอง คุณสมบัติของผู้กู้เช่นสถานภาพการศึกษาอาชีพความสามารถในการผ่อนชำระสินเชื่อประเภทและมูลค่าของหลักประกัน ข้อ 3 แจ้งผลการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อธนาคารจะติดต่อและแจ้งผลการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อให้ท่านทราบภายใน 7 วันทำการนับจากวันที่ท่านยื่นใบคำขอสินเชื่อพร้อมเอกสารประกอบครบถ้วนเพื่อเตรียมนัดวันทำสัญญา และสุดท้ายข้อ 4 ทำสัญญากู้เงินและสัญญาจดจำนองหากท่านได้รับอนุมัติสินเชื่อธนาคารจะนัดหมายท่านเพื่อทำสัญญากู้เงินที่สาขาของธนาคารและนัดวันทำนิติกรรมณกรมที่ดินที่หลักประกันหรือโฉนดที่ดินจดทะเบียนไว้กรณีมีผู้กู้ร่วมหรือคู่สมรสท่านจะต้องนัดหมายให้บุคคลเหล่านั้นมาร่วมลงนามในสัญญาทุกฉบับสำหรับค่าใช้จ่ายในการทำสัญญาพนักงานธนาคารจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งในวันที่นัดหมาย จบแล้วนะครับ สำหรับบทความดีๆแบบนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ ติดตามนายธนาคารประจำบ้านได้แล้ววันนี้ในช่อง YouTube ค้นหาคำว่า นายธนาคารประจำบ้านในรายการ Clubhouse นายธนาคาร พูดคุยเกี่ยวกับข่าวอสังหาริมทรัพย์และข่าวการเงินธนาคาร ช่องทางการรับชมในสื่อโซเชียล Facebook Line TikTok Instagram Twitter เนื้อหาเดียวกันกับในช่อง YouTube นะครับ ถนัดช่องทางไหนก็คลิกลิงก์เข้ามารับชมได้เลย เชื่อว่าจะได้รับประโยชน์อย่างแน่นอน หากสนใจใช้บริการเรา ฝากขายบ้านที่ดิน ซื้อคอนโดลงทุนปล่อยเช่า รวมภาระหนี้เป็นก้อนเดียว ฝากชื่อเบอร์โทรให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับได้ในเว็บไซต์นายธนาคารประจำบ้าน .com หรือโทรมาที่สำนักงาน 02 334 0940 ขอบคุณครับ